คุณผู้ใหญ่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับครับก็ขอสวัสดีนะครับครับผมนายเหมาซับมากนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโพนเงินนะครับหมู่ที่10ตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
ค่ะ อยากจะรบกวนสอบถามผู้ใหญ่ถึงว่าที่มาที่
พันมาตั้งแต่เล็กนะครับเราก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก ทีนี้มันมีความผูกพัน น้าก็เลย เลี้ยงเหมือนกัน ทีนี้พอตอนนั้นผมน่าจะอายุ10กว่านะครับ10กว่าปีแล้วแหละ พอดีน้าก็เห็นช้าง เขาขายก็เลยพากันไปซื้อ ตอนนั้นราคาช้างยังไม่แพงนะครับไปซื้อมาในราคา ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นน่าจะประมาณ60,000นี่แหละครับไปซื้อมาก็เอามาเลี้ยง แต่ คงจะ บุญวาสนาไม่มีนะครับช้างตัวนั้นเกิดเป็นโรค คอตีบนะเมื่อก่อนที่เขาเรียกคอตีบคอตีบก็ล้มไป ทีนี้ก็ น้าแกก็พยายามเป็นน้องชายของแม่ พยายามหา ทีนี้หาไปหามาแกก็ซื้อมาอีกนะครับในราคาตอนนั้น70,000เป็นช้างตัวเมีย แล้วแกก็มาเลี้ยงเลี้ยงแล้วเวลาว่าง แกก็เพราะว่ากับผมกับน้าเนี่ยจะไปด้วยกันตลอดนะครับก็เลย เลี้ยงต่อกันมาเรื่อยๆนะครับพอเลี้ยงต่อมาเรื่อยๆอยู่มานานพอสมควรนะครับผมก็มามีครอบครัวเนาะ มามีครอบครัวช่วงนั้นผมก็ไปทำงานรับจ้างไปทั่วไปนั่นแหละครับแต่เป็นคนที่รักช้างช่วงที่เป็นหนุ่ม ยังไม่ได้แต่งงานนี่จะมีเพื่อนบ้านคนหนึ่ง แกเลี้ยงช้างมีช้างหลายเชือกเป็นรุ่นเดียวกันนี่แหละ เวลา กลับจากโรงเรียนก็ ไปขี่ช้าง เวลาเสาร์อาทิตย์ก็ไปเลี้ยงช้างกับเขาด้วยที่ว่าใจเรารัก นะครับ ทีนี้พอโตมาก็มันมีความผูกพัน ถ้าไม่มีช้างมันเหมือนว่า มันขาด สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับก็เลยน้าเอามาให้เลี้ยงผมก็เลี้ยง ตอนนั้นน้ามีอยู่สองเชือกนะครับก็เอามาให้เลี้ยงผมก็เลี้ยง ตอนที่ผมแต่งงานแล้วก็เลี้ยงดูแลให้เขาอย่างดี ตอนนั้นผมยังไม่มีเป็นช้างเป็นของตัวเองนี่ยังไม่มี แต่เป็นคนด้วยใจรักนะครับก็ตะเวนหา ด้วยความที่ว่าความผูกพันและความ คือมันอยู่ไม่เป็นสุขไม่ได้เลี้ยงช้างก็เลย ไปซื้อมา ช่วงหลังๆมานี่มันราคาเริ่มจะแพงนะครับผมไปซื้อมาในราคา 185,000โดยที่ไม่มีตังค์หรอกครับไปยืมเขาไปซื้อแต่ใจมันรักเนาะ นะครับหลังจากนั้นมาก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็มีความผูกพันช้างที่ผมพูดถึงนี้ก็เพิ่งจะล้มไปเมื่อ น่าจะประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับอายุก็ยังไม่เยอะ อายุเพิ่งจะ29ก่อนหวยออก92นี่แหละ <laughs> ครับก็ มีความผูกพัน ส่วนหนุ่มเสกนี่ผมได้มาทีหลังนะครับได้มาเมื่อ ช่วงหลัง มันก็เลยมีความผูกพันมากพูดถึงว่าช้างอย่างผมกับช้างนี่ผมพูดได้เลย เต็มอกเต็มใจเลยว่ามันเหมือนกับสมาชิกในครอบครัว นะครับ มันมีความผูกพันมากเพราะว่า เราไม่ได้มาเลี้ยงตอนที่ เราโตแล้วแก่แล้วคือเราเลี้ยงมีความผูกพันมาตั้งแต่ ยังเด็กๆอยู่เลยนะครับ ก็ไปมาไปไหนมาไหนก็จะไป ด้วยช้างกับช้างตลอด นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนพ่อก็พาไปเนาะแม่พาไปก็ ขึ้นหลังช้างขี่ยันช้างไปตลอดครับ
ไหนที่ผู้ใหญ่เป็นควานช้างเองตรงเอง
ครับตอนนี้นะครับผมดูแลไอ้ช้างของผมตอนนี้มี คือผมเมื่อก่อนก็มีเยอะอยู่ผมแบ่งให้ลูกสาว ไป2 เชือก ลูกชายก็แม่ลูก2 เชือกเหมือนกัน เมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีอยู่5แต่ล้มไปแล้วเชือกหนึ่งตอนนี้มีอยู่4เชือกนี้ก็เป็นลูกของพลายหนุ่มเสก เป็นลูกของหนุ่มเสกเหมือนกัน แต่คนละแม่กับพลายแซมสันที่พาไปดูเมื่อกี้ แต่ตอนนี้นะครับผมก็ ที่ดูแลจริงๆแต่ของผมมีอยู่4 เชือกแต่ดูแลจริงๆก็คือมีอยู่เชือกเดียว ก็คือพลายหนุ่มเสก ครับอันนี้ก็ลูกชายเป็นผู้ดูแล แล้วก็มีอยู่นู่นเชือกหนึ่งแล้วก็อยู่กับลูกสาว บ้านลูกสาวอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
แล้วตอนช่วงเนี้ยค่ะที่มีโควิดเนาะ19เนี่ยทั้งผู้ใหญ่หรือว่าทั้งควานช้างหรือทั้งช้างเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างอะคะ
อ๋อโควิดใช่ไหมครับ ครับเกี่ยวกับเรื่องโควิดนี้เราได้รับผลกระทบถามว่ามากไหมก็มากอยู่พอสมควรนะครับ ก็คืออย่างผมเนี่ย ผมเอาช้างมาเข้ากับโครงการแต่ในส่วนหนึ่ง ผมก็เป็นช้างวัฒนธรรมที่ ลาดตระเวนเกี่ยวแห่งานเกี่ยวกับงานประเพณี นะครับทีนี้นะครับช่วงที่โควิดนะครับก็ มีหลายเพจที่เขามาช่วยเนาะ ครับก็มีหลายเพจที่เขามาช่วย ก็ขออนุญาตไม่เอ่ยนามเนาะที่เขามาช่วยนะครับส่วนมากเขาก็จะช่วยเฉพาะ ช้างที่ตกงาน ช้างในบ้านเรานะครับที่ไปอยู่ก็จะมีไปอยู่แถวพัทยา ราชบุรีมีเกาะช้างมีหลายที่นะครับ พอเขากลับมา ก็ผมก็ได้รับประสานมาจาก ทาง หน่วยงานช้างเช่นเดียวกันนะครับที่อยู่ทางภาคเหนือ เขาก็ให้รับหน้าที่เป็นผู้แจกนะครับแล้วส่วนที่ผลกระทบนะครับก็คือ ที่เรารับงานไว้แล้วนะครับก็งานที่เรารับไว้เขาก็ไม่สามารถที่จะ แห่ได้อะไรได้นะครับจากรายรับที่รายได้ที่เราเคยมีก็ หายไปหมด นะครับ ใช่ครับก็คือช้างที่เขาไปเดินแขก นะครับเขาทำทัวร์เนาะ พอไปแล้วนะครับ พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ทางเจ้าของปางนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ดูแลช้างได้ไม่มีแขกมาท่องเที่ยว เพราะว่าเขาห้ามเนาะไม่มีนะครับ ช้างก็เมื่อ เจ้าผู้ประกอบการนะครับ เขาไม่สามารถอยู่ได้ เขาก็ บางพื้นที่เขาก็ให้อยู่ แต่ไม่มีค่าใช้จ่าย ค่าไฟค่าน้ำที่แรกๆก็อาจมี แต่พอช่วงหลังๆมาก็คือบางที่นี่ คือเขายกเลิกการเช่าสถานที่ที่เขาไปเปิดทัวร์เปิดปางช้างนะครับ พอดีก็ควานช้างก็อยู่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องกลับภูมิลำ ครับผมหลังจากที่แฟนคลับ FC นะครับมาลอดท้องช้างถ่ายรูปคู่กับช้างพ่อพลายของเราแล้วนะครับเขาก็กลับแล้วนะครับตอนนี้นะครับ พ่อพลายของเราก็ยืน นะครับ เพราะว่า ก็ถือว่าเป็นการขอบคุณนะครับ ที่มาลอดท้องช้างในวันนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัยนะครับ ที่ได้มาลอดนะครับ มาจากโคราชนะครับ แฟนคลับ FC นะครับ ซึ่ง เป็นแฟนคลับของ หมูดาวนะครับด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อบุญธรรม นะครับของหมูดาวนะครับ ก็เลย มาหาหมูดาว แต่พอดีหมูดาวยังติดแสดงอยู่นะครับ ก็เลยมาหาพ่อบุญธรรมก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ที่อุตส่าห์มาเยี่ยมนะครับ พ่อพลายของเรานะครับ ก็ มาแล้วก็รีบกลับนะครับ เพราะว่า เจ้า ดาวนะครับ ก็จะกลับจากแสดงนะครับ เพราะว่าเขาจะแสดงอยู่ช่วง 10 โมงนะครับ จะแสดงอยู่ช่วง 10 โมง แสดงเสร็จก็นะครับ ก็จะกลับแล้วก็แฟนคลับ FC นะครับที่มาหา ก็จะรีบไปหาหมูดาวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับด้วยใจนะครับที่ แวะมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ลอดท้องพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ขอให้มีโชคมีชัย นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีพละกำลัง เหมือนพญาช้างสารนะครับ สำหรับวันนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ให้กำลังใจเราด้วยนะครับ อยู่ไกลๆนู่นเป็นพ่อใหญ่ทองเงินนะครับ ก็ฝาก กดแชร์กดไลค์นะครับ หนึ่ง แชร์หนึ่งกำลังใจนะครับให้เรานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้กำลังใจเราครอบครัวช้างนะครับ ขอให้ แฟนคลับนะครับที่ FC นะครับที่มาในวันนี้จงมีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับ มีพลานามัยที่สมบูรณ์นะครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ขอบารมีพระครูประกำ คุ้มครองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ